อร่อยครบรสค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็มกำลังดี หอมอร่อยถั่วคั่วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเต้าหู้ทอด ทำน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดทานเอง ใส่ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆ หอมอร่อยมากค่ะ ทำเองง่ายๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ น้ำจิ้มน้ำมะขามเปียก เจ๊ปานก็จะใช้น้ำมะขามเปียกสูตรเข้มข้นแบบนี้ อันนี้ที่เคยทำคลิปเอาไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็เอาน้ำมะขามเปียกได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาทำแล้วเขาเก็บได้นานเลยค่ะ ไม่เสียง่ายๆ น้ำมะขามเปียก1ถ้วย ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย และน้ำเปล่าเติมไปค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายนะคะ เพื่อนๆเพิ่มเติมรสชิมรสตามชอบเลยนะคะ เคี่ยวจนทุกอย่างสุกร้อนทั่วน้ำตาลเริ่มเหนียวงวด แค่นี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลย ในส่วนของเต้าหู้เราใช้เต้าหู้ขาวแบบนี้ค่ะ เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ เอามา1ชิ้น ตัดแบ่งทะแยงมุมแบบนี้เลย หั่นทะแยงมุมนะคะ ตรงกลาง สุดท้ายค่ะ 1ชิ้นก็จะได้ประมาณ 8 ชิ้นเล็กนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วนำเต้าหู้ลงทอดเลยค่ะ กลับด้านเต้าหู้ให้เหลืองสุกทุกมุมนะคะ กลับด้านไปมาให้เขาร้อนให้สุกทั่วเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบวิธีทอดน้ำมันนะคะ นำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อนหรือเตาอบก็ได้ค่ะ เขาก็จะได้หน้าตาเหมือนเต้าหู้ทอดเหมือนกันเลยค่ะ เต้าหู้เหลืองสวยร้อนสุกทั่วแล้ว ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ตักขึ้นเลยค่ะ น่ากินมากเลย นำถั่วลิสงซีกมาคั่วให้หอมนะคะ คั่วถั่วจนหอมแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ถั่วลิสงที่เราคั่วนะคะ เขาก็เย็นแล้ว เราก็เอามาบดเลยค่ะ ใช้วิธีเจ๊ปานใส่เครื่องแบบนี้ทุ่นแรงได้ หรือถ้าไม่มีก็เอาไปตำได้นะคะ หรือว่าถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่น แป๊บเดียวก็ได้ถั่วป่นแบบนี้แล้วค่ะ เราก็มาปรุงรสน้ำจิ้มมะขามสูตรง่ายๆกันนะคะ ตอนนี้น้ำมะขามเชื่อมที่เราทำเอาไว้ก็เย็นแล้ว ใส่ถั่วป่นลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยพริกป่นเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเช่นกัน เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้น้ำเชื่อม ทั้งถั่วทั้งพริก แล้วก็เครื่องปรุงของเขาต่างๆเข้าเนื้อกันนะคะ น่าทานมาก หอมมากเลยค่ะ ถั่วคั่วใหม่ๆ ตอนนี้ก็พร้อมจัดจานแล้วนะคะ ทานกับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของเรา รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ ทำกินเองง่ายๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หอมอร่อยน่าทานมาก เต้าหู้ทอดใหม่ๆ แล้วก็น้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดทำเองง่ายๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานเต้าหู้ทอดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ